สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มีข่าวดีมาบอกนะครับ ถ้าใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้แล้วจะเห็นว่าหน้าปกคลิปนะฮะบอกว่าฮีโร่มาช่วยแล้วนะฮะนั่นคือธนาคารออมสินนั่นเองนะครับ หลังจากที่ธนาคารออมสินนะฮะได้ผู้อำนวยการคนใหม่นะฮะผู้อำนวยการคนใหม่ของธนาคารออมสินชื่อคุณวิไทยรัตนากรนะฮะเขาก็บอกว่าเขาจะยังไงดีดึงออมสินกลับมาเป็นธนาคารออมสิน คือเดิมๆอ่ะ <laughs> ออมสินเดิมคือออมสินเป็นอย่างไรก็คือเป็นอย่างนั้นนะผู้อำนวยการคนเก่าอันนี้ผมขอวิจารณ์ในความคิดเห็นผมเองนิดนึงแล้วกันนะคือคุณชาติชายพยุหนาวีชัยเนี่ยนะฮะแกก็มาจากแบงก์พาณิชย์จำไม่ผิดน่าจะมาจากธนาคารกสิกรไทยนะครับก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบการบริหารภาพลักษณ์ของออมสินให้เป็นเหมือนธนาคารพาณิชย์นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วธนาคารออมสินเป็นธนาคารเฉพาะกิจนะของรัฐบาลนะครับก็เดิมเนี่ยคือจะช่วยเหลือประชาชนเรียกว่ารายย่อยหรือผู้มีรายได้น้อยนะฮะเป็นหลักนะครับแต่ว่าผู้บริการคนก่อนก็จะพยายามสร้างภาพลักษณ์ให้ออมสินเป็นแบบนั้นนะครับเป็นแบบธนาคารพาณิชย์แต่ว่าทีนี้ผู้อำนวยการคนเก่าผ่านไปคนใหม่มาชื่อคุณวิไทยรัตนากรเนี่ยนะฮะเคยเป็นผู้บริหารของกบข.นะเป็นเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการนะอยู่กบข.แล้วก็เคยอยู่อิสลามแบงค์นะถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะฮะคุณวิทัยบอกว่าต้องกลับมาเป็นออมสินเหมือนเดิมนะครับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับมันก็เลยนะเป็นโปรเจกต์นะโปรเจกต์หนึ่งที่ออมสินบอกว่าไม่ได้แล้วออมสินต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับตอนนี้นะครับธุรกิจอะไรที่แบบมาแรงที่สุดนะเจ้าของเอ่อบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นนะที่ปล่อยเงินกู้นะพวกฟิโกนาโนพิโกไม่ใช่ฟิโกพิโกหรือฟิโกเนี่ยแหละพิโกฟิโกนาโนไฟแนนซ์ทั้งหลายเนี่ยนะครับปล่อยกันดอกเบี้ย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ กันโอ้โหสนุกสนานนะร่ำรวยราคาหุ้นพุ่งกระฉุดกระฉูดนะฮะเจ้าของผู้ถือหุ้นใหญ่ก็ร่ำรวยกันไปติดอันดับนะ top สิบกันไปนะครับทีนี้ออมสินบอกว่าไม่ได้แล้วต้องมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยนะออมสินบอกว่าจะเปิดตัวโครงการคือรับรีไฟแนนซ์นะฮะจากสินเชื่อต่างๆเหล่านี้นะครับมาอยู่กับออมสินนะดอกเบี้ยที่เคยได้กัน ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์มาอยู่กับออมสินออมสินจะลดลงไปประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ความความหมายคือถูกกว่า เจ้าหนี้เดิมอยู่ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่าออมสินจะอนุมัติ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยไม่ใช่นะอ่าออมสินจะคิดดอกเบี้ยให้ถูกกว่าที่เคยได้ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะมีสินเชื่ออะไร สินเชื่อเงินกู้ทั่วไปจำนำทะเบียนรถอะไรแบบเนี้ยนะออมสินบอกว่าเดี๋ยวออมสินจะออกโปรเจกต์นี้นะครับ ผมก็เอาข้อมูลมาจากนะครับวันนี้นะครับเอามาจาก Manager Online นะครับเขาบอกว่าออมสินลุยสินเชื่อรายย่อยนะฮะ ก็เขาบอกว่านะฮะผู้ประกอบการ leasing ส่วนใหญ่ ยอมรับมาตรการแบงก์ชาติหั่นดอกเบี้ยนะฮะแล้วก็ออมสินเนี่ยจะปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้นะฮะทีนี้เขาบอกว่ามันก็จะมีผลกระทบกับบริษัทอะไรบ้างนะซึ่งวันนี้ที่ผมเอามาข้อมูลมาเล่าให้ฟังเนี่ยมันจะเป็นอยู่ในส่วนของ section ตลาดหุ้นนะครับเขาก็จะพูดถึงว่า อ่าโปรเจกต์นี้ของออมสินเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับหุ้นอะไรบ้างนะที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะที่เป็น non bank ทั้งหลายก็จะมีสวัสด์นะฮะ สวัสด์นี่ก็คือศรีสวัสดิ์ใช่ไหมศรีสวัสดิ์เงินติดล้อแล้วก็ เอ็ม ที ซี ก็คือเมืองไทยแคปิตอลนะครับแล้วก็จะมี เจ มาร์ท แล้วก็ เค ที ซี นะครับที่มีผลกระทบ จากนะฮะโปรแกรมที่ออมสินจะออกโปรแกรมนี้นะครับ เอาเดี๋ยวมาดูเนื้อหาสาระกันนิดนึงนะครับเขาบอกว่า เอ่อการที่ธนาคารออมสินเนี่ยนะครับออกมาประกาศนะ จะเข้าสู่ธุรกิจ non bank จริงๆไม่น่าจะใช่นะคือหมายถึงว่าจะแย่งลูกค้าธุรกิจ non bank เนี่ย นะครับเพราะว่านะมองว่าสินเชื่อที่ให้บริการอยู่ในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ คิดอัตราดอกเบี้ยสูงเกินไปนะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะจนกลายเป็นภาระหนักอึ้งสำหรับผู้บริโภคนะครับ ออมสินบอกว่าออมสินตั้งเป้าว่านะครับจะเข้าสู่ธุรกิจ non bank ได้ในอีกหกเดือนข้างหน้านี่นะฮะก็น่าจะประมาณต้นต้นปีนะครับ โดยพร้อมเปิดโอกาสให้ลูกค้าจากทุกที่นะฮะเข้ามารีไฟแนนซ์เพื่อช่วยลดภาระประชาชน โดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อยให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ลดความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในสังคมเพิ่มทางเลือกในการเข้าถึงสินเชื่อด้วยอัตราดอกเบี้ยที่ถูกลง นะครับบอกว่าดังนั้นนะฮะการที่แบงก์ออมสินจะนำร่องลดดอกเบี้ยลง แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ลดดอกเบี้ยลงนะครับ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ปล่อยเงินกู้ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะต้องเข้าใจนะ จากกดดันให้ผู้ประกอบการรายอื่นต้องหันมาลดดอกเบี้ยเช่นกันนะเพื่อรักษาฐานลูกค้า ซึ่งจะดึงให้อัตราดอกเบี้ยทั้งตลาดปรับลดลงโดยอัตโนมัติ ปัจจุบันเนี่ยนะฮะไทยมีลูกหนี้กลุ่ม non bank ทั้งหมดนะฮะ ยี่สิบห้าจุดสามแปด ล้านรายนะฮะคิดเป็นมูลหนี้ทั้งหมด สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท แบ่งเป็นสินเชื่อบุคคลและบัตรกดเงินสด สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บัตรเครดิต สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กอบกับออมสินเป็นแบงก์รัฐจึงค่อนข้างมีความยืดหยุ่นมากกว่าผู้ประกอบการภาคเอกชน โดยต้นทุนดอกเบี้ยที่ถูกกว่าเนื่องจากมีภาครัฐคอยให้การสนับสนุนดังนั้นการที่จะดึงดอกเบี้ยลงมาถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เรื่องยากนะคือดึงดอกเบี้ยลงมาจากที่ไอ้พวกนี้มันปล่อยกันนะนะให้ถูกลงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ปล่อย สิบเปอร์เซ็นต์ นะต้องบอกก่อนนะครับ เขาเลยบอกว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าวข้างต้นเนี่ยนะครับบริษัททั้งทั้งหลายที่เป็น non bank เนี่ย ก็ เขาบอกว่ามันจะอาจจะเป็นผลกระทบ กับผลการดำเนินงานไม่มากก็น้อย นะแล้วก็เอกชนต่างๆเหล่านี้ก็ต้องปรับแผนตั้งรับการแข่งขันที่จะรุนแรงขึ้น นะการแย่งลูกค้าย่อมมีมากเพราะลูกค้าต้องย่อม การต้องไปหาเจ้าหนี้ที่มันคิดดอกเบี้ยที่ถูกกว่านะครับอ่า นะนี่คืออ่าสิ่งที่ออมสินกำลังจะทำและกำลังจะเป็นในในอีกหกเดือนข้างหน้านะครับทีนี้ไปดูรายละเอียดปลีกย่อยกันแล้วกันนะครับว่า แต่ละอันจะเป็นยังไงบ้างนะเขาบอกว่า เมืองไทยแคปิตอลแล้วก็สวัสดิ์นะศรีสวัสดิ์เนี่ยนะฮะสวัสดิ์นี่คือหน้าศรีสวัสดิ์เงินติดล้อนะเดี๋ยวผม ขอดูตัวย่อผมก็ เนี่ยนะต้องดูตัวย่อเขาอ่าศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นนะศรีสวัสดิ์เงินติดล้อนะครับบอกว่า เมืองไทยแคปิตอลและศรีสวัสดิ์เนี่ย จะได้รับผลกระทบจำกัดเนื่องจากส่วนใหญ่เนี่ยคิดอัตราดอกเบี้ยถูกดอกเบี้ยกับลูกหนี้ต่ำกว่าเพดานดอกเบี้ยใหม่อยู่แล้ว มีเพียงศรีสวัสดิ์เนี่ยที่คิดอัตราดอกเบี้ยของรถยนต์บางประเภทที่ระดับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อยู่บ้างแต่ก็เป็นสัดส่วนแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อทั้งหมดนะครับ แล้วก็จากการสอบถามไปที่สวัสดิ์นะนี่คือผมเอามาจาก Manager ออนไลน์นะอาจเลือกที่จะปล่อยสินเชื่อกลุ่มดังกล่าวลดลงเพราะได้ดอกเบี้ยไม่คุ้มความเสี่ยง นะครับ เขาบอกว่า นอกจากนี้นะฮะเพดานอัตราดอกเบี้ยใหม่จะมีผลกระทบเฉพาะสินเชื่อใหม่ที่ปล่อยหลังหนึ่งสิงหาคมหกสามเป็นต้นไปไม่กระทบสินเชื่อที่ปล่อยไปแล้วจึงคาดว่าสวัสดิ์ จะมีผลกระทบจากศรีสวัสดิ์ไม่มากนักนะครับ โดยรวมนะฮะฝ่ายวิจัยยังให้น้ำหนักความเสี่ยงเกี่ยวกับการผิดนัดชำระหนี้ในช่วงช่วงเศรษฐกิจชะลอตัว ส่วนมาตรการแบงก์ชาติประเมินว่าเป็นเชิงลบต่อกลุ่มเช่าซื้อโดยเฉพาะกลุ่มเช่าซื้อรถบรรทุกนะก็คือสรุปง่ายๆก็คือเขาก็บอกว่ามาตรการที่ออมสินจะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ย นะลดดอกเบี้ยลงให้ได้ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลดลงมาให้ถูกกว่าเดิม แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่ละที่เขาบอกว่าเขาไม่กระทบนะฮะอย่างเอายกตัวอย่างง่ายๆเมืองไทยแคปิตอลเนี่ยเขาบอกว่า เขาไม่กระทบเลยนะครับเขาไม่มีผลกระทบเลยแล้วก็ เอ่อเขาบอกปัจจุบันนี้บริษัทได้ตั้งสำรองอย่างเพียงพอและเหมาะสมตามมาตรมาตรฐาน ที เอฟ อาร์ เอส เก้า คือมาตรฐานการลงบันทึกบัญชีนะฮะทำให้มีอัตราส่วนค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญต่อเงินให้สินเชื่อด้อยคุณภาพ สูงเกินกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ ไม่เกี่ยวอะไรกับการดึงลูกค้านะเอางี้อ่านต่อเขาบอกว่าส่วนกรณีที่ธนาคารออมสินมาทำธุรกิจนอนแบงค์และดึงดอกเบี้ยให้ลงเหลือไม่ใช่ดิให้ลดลง แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น จะไม่กระทบต่อธุรกิจของเมืองไทยแคปิตอลเลยนะ เลยไม่ได้นะครับบอกมากนัก เนื่องจากลูกค้าเดิมที่มีอยู่เนี่ยเป็นลูกค้าที่มีหลักประกัน นะเขาบอกว่าหากจะไปรีไฟแนนซ์กับออมสินก็คงเป็นเรื่องยากเพราะอะไรเขาบอกว่าเพราะต้องมองว่าการบริการของธนาคารมีความรวดเร็วเหมือนภาคเอกชนหรือมีความเร็วของเหมือนเราหรือเปล่า <laughs> อันนี้คือเขาบอกเขา อาจจะคอม เขาเรียกว่าไง เบรมออมสินนิดนึงว่าจะมาแข่งเนี่ย ตัวเองอ่ะช้ามากเลยนะคนก็ถึงหนีมานะ <laughs> ถ้าเกิดอยากจะแข่งดอกเบี้ยก็ต้องเร็วเพราะว่าคนบางทีมันร้อนเงินมันมันโอ้ดอกเบี้ยแพงดอกเบี้ยถูกช่างแม่งกูเอาก่อน <laughs> อันไหนเร็วกว่าก็เอาวันนั้นนะนี่คืออ่าทางเมืองไทยแคปิตอลเขามองอย่างนั้น นะครับแล้วก็ ส่วนสวัสดิ์นะฮะศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นเนี่ยเขาก็บอกว่า เอ่อของเขาเนี่ยก็ อาจจะมีผลกระทบเล็กน้อยนะครับเนื่องจากเขามีการลดดอกเบี้ยอยู่แล้วนะดอกเบี้ยเขาไม่ถึงเกณฑ์อยู่แล้วนะนะ ก็สองบริษัทก็ไม่กลัวนะพูดง่ายคือไม่กลัวออมสินนะครับ แล้วก็ เจ เอ็ม ที ก็บอกว่า เจ เอ็ม ที ได้รับผลกระทบค่อนข้างน้อยเพราะว่า เจ เอ็ม ที หรืออ่า เจ Money เนี่ยเขาบอกว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยก็อ่าเป็นพอร์ตที่เป็นลูกค้าอ่าระดับอ่ารายได้สูงนะแล้วก็คิดว่าไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากนัก นะครับอ่านี่ก็เป็น หุ้นสามตัวที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับแล้วก็มี เค ที ซี ด้วยนะ เค ที ซี ก็อันนี้ เค ที ซี เขาก็ ส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าเขาไม่ไม่ได้รับผลกระทบอะไรแต่ว่าก็ลองดูแล้วกันนะฮะแต่ว่าคือถ้าไม่ได้รับผลกระทบอะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าเอาง่ายๆคือถ้าออมสินมาช่วยตรงนี้นะครับก็จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจากที่โดนดอกเบี้ยกัน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะอาจจะมาอยู่กับออมสินซึ่งออมสินจริงๆถ้าผมคิดนะถ้าจะช่วยจริงน่าจะบอกไปเลยนะจะคิดอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ <laughs> นี่ยังไม่รู้นะอัตราดอกเบี้ยที่จะคิดเท่าไหร่ยังไม่บอกเลยนะแต่ถ้าช่วยจริงควรจะบอกไปเลยนะว่าลูกพี่น้องประชาชนอ้าวแต่เขาบอกว่าลดลง สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ โดนอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็โอเคนะ ดอกเบี้ยถูกกว่ากันไป สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตีซะว่าเดือนถูกกว่ากันร้อยละหนึ่งต่อเดือนแล้วกันคิดง่ายๆเลขกลมๆนะ ห้าหมื่น ก็ห้าร้อยนะดอกเบี้ยถูกไปกว่าเดิมห้าร้อยก็ สำหรับคนเดือดร้อนบอกดอกเบี้ยแค่ห้าร้อยแพงกันเยอะไม่สนใจหรอกเอาเร็วไว้ก่อนดีกว่านี่คือความคิดผมผมเคยเป็นมาก่อน นะจริงๆบางทีดอกเบี้ยถูกกันห้าร้อยแต่นี่มันอนุมัติแล้วกูก็เอาอันนี้เถอะวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ ฝากเตือนเพื่อนๆกันนิดนึงแล้วกันเพื่อนๆคนไหนที่มีสินเชื่อ เค ที ซี นะเมืองไทยแคปิตอลนะศรีสวัสดิ์เงินติดล้อนะคือพูดง่ายมีแม่งครบเซตอะเจมันนี่อีกนะแล้วพอ ออมสินเขาเปิด โครงการนี้ออกมาเฮ้ยรีบไปอยู่ออมสินนี่หว่าเว้ย นะออมสินมาปิดหนี้ให้เสร็จเรียบร้อยผ่อนกับออมสินได้สักพัก กลับไปสร้างหนี้กับศรีสวัสดิ์เมืองไทยแคปิตอล เค ที ซี หรือเจมันนี่ต่ออีกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่บอกเลยว่าอย่าไปอย่าไปสร้างหนี้ถ้าเคลียร์ไปแล้วอ่ะรีไฟแนนซ์ไปแล้วเคลียร์ไปเรียบร้อยอย่ามาทำให้มันก่อเกิดขึ้นมาอีกนะเพราะงั้นหนี้มันจะไม่มีวันจบสิ้นนะครับแล้วก็จะเหนื่อยตอนหลังนะครับว่าหนี้มันจะพอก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 ขึ้นไปแล้วสุดท้ายจะจ่ายไม่ไหว นะครับก็เอามาเตือนกันไว้นะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ได้รับผลกระทบโดนอัตราดอกเบี้ยแพงๆโหดๆอยู่ตอนนี้ก็รอนิดนึงนะออมสินเขาบอกอีกอีกหกเดือนจะเปิดตัวโครงการนี้นะไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะอยู่ถึงหรือเปล่า <laughs> จะอยู่ถึงหรือเปล่านะหกเดือนนะครับอ่ะโอเคเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมไปละคลิปวันนี้นะได้รับการสนับสนุนโดยบริษัท Antonio Attorney นะครับที่ปรึกษาการเงินและกฎหมายนะครับสำหรับนักธุรกิจผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทั้งหลายนะครับมีปัญหาเรื่องหนี้สิน ติดต่อได้นะฮะกับบริษัท Antonio Attorney ซึ่งเป็นบริษัทของผมเองนะครับดูรายละเอียดใต้คลิปหรือช่วงต้นคลิปนะครับติดต่อยังไงนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันสวัสดีครับ